ข่าวเศร้าสุดช็อก เมื่อนักร้องลูกทุ่งเสียชีวิตหลังจากไปนวดแผนไทย มาลองดูคำศัพท์อาการทางการแพทย์ในภาษาอังกฤษกันครับ คำนี้ดี Word of the Day วันนี้ขอเสนอคำว่า neck twist ที่แปลว่าการนวดดัดคอนั่นเองครับ จากข่าวที่ผิงชยาดา นักร้องหมอลำเสียชีวิตอย่างกระทันหัน โดยครอบครัวเชื่อว่าสาเหตุมาจากการนวดบิดคอ ที่ร้านนวดไทยที่จังหวัดอุดรธานี โดยเธอได้ไปที่ร้านนวดดังกล่าวถึง สาม ครั้ง ก่อนที่จะเริ่มมีอาการปวดทางร่างกาย Here are some keywords of the condition she goes through. Numb ที่แปลว่า ชา หรือไร้ความรู้สึกในส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย After the massage, she started to feel numb on half of her body and could not use her left arm. Swelling ที่แปลว่าอาการบวม เช่นถ้าตาบวมก็จะใช้คำว่า eye swelling. On her third visit, she had swelling and bruises over her body. Tingling ที่แปลว่าอาการเหน็บชา เวลาเกิดอาการเนี่ยครับเขาก็จะใช้คำว่า tingling sensation. She later experienced tingling in the fingers and feel both cold and hot at all times. Paralyze ที่แปลว่าอัมพาตหรือการใช้ร่างกายไม่ได้บางส่วนหรือทั้งหมด การที่ร่างกายอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถขยับได้ Eventually, she can only use less than fifty percent of her body. And on eighth December, she was pronounced dead due to blood infection and brain swelling. ขอแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวและคนรักของผิงชยาดาด้วยครับ This has turned into a cautionary tale for those who enjoy Thai massage. Be careful who you get your massage from. That's it for today. See ya.